กีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทยนะครับ หลังจากเราจบการแข่งขัน Thailand International Windsurfing Championship เมื่อวานเนี่ยครับของ2วันที่แล้วเนี่ย วันที่ 11 มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ เราก็จะส่งนักกีฬา ทั้ง ชุดเล็กชุดใหญ่ซึ่งเป็นทีมชาติในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ชุดใหญ่ก็หมายถึงว่าชุดที่จะเตรียม ซีเกมนะครับ ชุดเล็กก็หมายถึงว่าชุดเยาวชนที่ กำลัง พัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อไป พัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับ นักกีฬาเรานะฮะ โดยเฉพาะชุดใหญ่ ที่จะ ไปในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ เตรียมซีเกมทั้งหมดนะครับ รายการแรกนะครับที่ จะเดินทางไปแข่งก็คือ รายการ IQ Foil Game นะครับ IQ Foil Game IQ Foil ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะ สงสัยว่ามันคืออะไร IQ ก็คือเป็น อุปกรณ์วินด์เซิร์ฟ ประเภทหนึ่งนะครับ ที่ทางคณะกรรมการโอลิมปิก ของโลกนะครับ ได้กำหนด ให้เป็นอุปกรณ์ ที่ใช้ในการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับ เราเองเราก็ต้องมา ปรับ ฝึกซ้อมใช้ตามนะครับ เพื่อเตรียมตัวไปโอลิมปิก แต่ก่อนที่จะถึงโอลิมปิกเราก็จะมาใช้ที่ซีเกมบ้านเรา แล้วก็เอเชียนเกม รายการแรกที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นี้ก็คือเราจะไปที่เมืองคิวนะครับ เมืองคิว อยู่ที่ประเทศ เยอรมนีครับ เป็นรายการ IQ Foil Games นะครับ เป็น รายการที่ เตรียมความพร้อมกับ นักกีฬาทุกๆชาติทุกๆคน ที่จะ เดินทางเข้าไปแข่งขันรายการต่อไปคือรายการชิงแชมป์โลกที่ ประเทศเดนมาร์กเมืองอาฮูสนะครับ ก็จะเริ่มแข่งขันก็ประมาณวันที่ 17-18 มิถุนายนเนี่ยนะครับ แล้วก็จะไปจบประมาณเกือบๆ 20 กว่าๆหลังจากนั้นนักกีฬาทั้งหมดก็จะเดินทางต่อไปที่ ประเทศเดนมาร์ก เพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกนะครับ รายการชิงแชมป์โลกที่เมืองอาฮูสเดนมาร์กเนี่ยนะครับ นักกีฬาวินด์เซิร์ฟที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนั้น จะต้องผ่านการคัดเลือก มาแล้วจาก การแข่งขันที่ประเทศสเปนนะครับ เท่านั้นนะครับ นักกีฬาไทยเราก็ได้ไปร่วมคัดเลือกที่สเปน แล้วก็ผ่านการคัดเลือก นะครับ ได้แก่ จ่าเต้ยนะครับ พลอย ดาวนะครับ แล้วก็ อีก หลายๆคนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกรณีพิเศษนั้น ทางสหพันธ์เรือใบนานาชาตินะครับได้มีมติ ให้ wild card เราอีก wild card คือหมายว่าเป็นกรณีพิเศษสำหรับนักกีฬาที่ไม่ผ่าน แต่ว่ามีผลงาน ก็คือ ให้เราคัดเลือก นักกีฬาเองนะครับ เราก็จะส่งเยาวชน ก็คือโม่นะครับ โม่ แล้วก็ วานนะครับ ซึ่งเป็นเด็กใหม่ แล้วก็น้องเค้กก็เด็กใหม่เช่นกัน มันเป็นโอกาสดีสำหรับ เยาวชนเราที่เราได้รับ wild card ด้วย แล้วก็ถือว่าโชคดีมาก ที่จะได้เข้าร่วม แข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกนะครับ ที่เมืองอาฮูส ที่เมืองอาฮูสเดนมาร์กนั้น มีความหมายอย่างไรที่จะ ชี้อนาคตของนักกีฬาก็คือว่าเป็นการทดสอบและเป็นการสะสมอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่จะ เข้าร่วมโอลิมปิก ที่อเมริกาอีก 2 ปีข้างหน้านะครับ เป็นการทดสอบหลายหลายอย่างที่นักกีฬาถือว่า ต้อง ระมัดระวังนะครับ เรื่องของการเล่นเรื่องของการฝึกซ้อมอะไรต่างๆต้องละเอียดต้องมีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็ เสร็จจากนั้นนะครับนักกีฬาชุดใหญ่ของเรา ก็คือชุดทีมชาติชุดซีเกมนะครับ จะเดินทางกลับไทย ก็จะปล่อยให้กับชุดเยาวชน ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณ 16 ปีนะครับ เดินทาง